สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะทำขนมเปียกทุเรียนนะคะ ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณหาทานยากนะคะ จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ หัวกะทิ น้ำตาลทรายแดง ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ทำจากอ้อยธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ผ่านการฟอกขาวนะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมมากค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ และส่วนผสมที่สำคัญนะคะ ซึ่งจะทำให้ขนมเนี่ยมีความน่าอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือเนื้อทุเรียนนั่นเองค่ะ จะเทแป้งลงไปเลยนะคะ แล้วค่อยๆใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ยังใส่ไม่หมดนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ใช้มือช่วยเลยค่ะ พอแป้งเริ่มละลายเข้ากับน้ำกะทิก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะนำไปตั้งไฟค่ะ นำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ เป็นขนมที่มีชื่อเรียก บางที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ บางสถานที่ก็จะเรียกขนมเปียก บางสถานที่เขาก็เรียกขนมกวน บ้านของคุณผู้ชมเรียกอะไรกันบ้างคะ เรียกขนมอะไรกันบ้าง ลองเม้นต์มาใต้คลิปได้นะคะ ขนมเปียกทุเรียนหรือขนมกวนทุเรียนปัจจุบันหาทานยากมากนะคะ ขอบคุณสูตรจากยายเนียนนะคะ จะให้ดูเนื้อขนมแบบชัดๆนะคะ นี่เป็นส่วนของด้านบนถาดนะคะ อันนี้ด้านล่างถาดผิวจะเรียบนะคะ แล้วดูนะคะ เนื้อขนมไม่ได้แข็งนะคะ จะนิ่ม เห็นไหมคะ ไม่ติดมือด้วยค่ะ มันเห็นไหมคะ ดู ดูจากใบตองนะคะ มันจากน้ำกะทิค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ กลิ่นทุเรียนโชยมาก่อนเลยค่ะ มีความหอม หอมเนื้อทุเรียน มัน แล้วก็ความหวานกำลังดีค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้หาทานยากนะคะ สูตรนี้ทั้งรสชาติขนมทั้งหน้าตาผ่านเลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้านารีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ